สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะ เจอพี่ต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้ พี่ต้นไม้ก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องของการขอบคุณอีกรอบนะคะ ทุกๆเช้านะคะ พี่ต้นไม้ตื่นขึ้นมานะคะ พี่ต้นไม้ก็ยังไม่ลุกออกจากเตียงนะคะ พี่ต้นไม้ก็ จะขอบคุณที่นอน ขอบคุณ หมอน ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณโทรศัพท์ ขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา ขอบคุณครอบครัว ขอบคุณสามี ขอบคุณที่รัก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเรา และก็ สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือ เราต้อง บอกรักตัวเองทุกๆเช้านะคะ บอกรักและก็ขอบคุณตัวเองทุกๆเช้า และสิ่งที่พี่ต้นไม้อยากจะพูดต่ออีกสิ่งหนึ่งนั้นก็คือเรื่องของการ ให้อภัยนะคะ พี่ต้นไม้เชื่อว่าทุกคนนะก็ ให้อภัยนะคะ แต่บางครั้ง ปากเราอาจจะบอกว่าให้อภัย แต่ใจเราไม่ให้อภัยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเรารู้จักให้อภัยคนอื่นไม่ว่าเขาจะ นินทาเราหรือใส่ร้ายเราหรือเอาเราไปพูดในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เมื่อเราได้ยินนะคะ เราไม่ต้อง โกรธไม่ต้องเกลียดนะคะ ให้เราขอบคุณเขาที่เขา พูดถึงเรานะคะ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราขอบคุณแล้วเราก็จะรู้สึกดีและอีกอย่าง ถ้าเราทำผิดกับคนอื่น นะ ไม่ว่าทำผิดกับตัวเอง หรือว่าทำผิดกับครอบครัว หรือทำผิดกับคนที่เรารัก หรือว่าทำผิดกับใครก็แล้วแต่ให้เราขอโทษเขา และ ถ้า คนอื่น ทำผิดกับเราเนี่ย เขาก็มาขอโทษเรา ให้เราตอบเขาว่า ไม่เป็นไรเราให้อภัยนะคะ ให้การให้อภัยนี้ต้องให้อภัยเขาจริงๆนะคะ ไม่ใช่แบบให้อภัยแล้วก็จิตใจข้างในไม่ให้อภัย เราให้อภัยออกมาจากข้างใน คนที่เขาได้รับการอภัยที่เขามาขอโทษเราเขาก็รู้สึกดีนะคะ การให้อภัยคือ พลังอันยิ่งใหญ่ของผู้มีปัญญา พี่ต้นไม้ก็ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ พี่ต้นไม้หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ จะโชคดีแล้วก็ยิ้มได้แล้วก็ ขอบคุณตัวเองแล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็เจอกับพี่ต้นไม้ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ